ฮะ ถามอีก ถามก่อนนะ รู้ยังครับ หาแต่คีย์บอร์ด เขาก็เบิ่งให้หรอ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเขาจะคอย อันนี้เขาคอยจะขี่รถตลาดนะ กินยาหรอ กินยาเหรอ โอเค เอา สู้นะครับ สู้นะ เดี๋ยวก็เซาแหละ ก็เซาก่อน ค่อยๆ บีบนวด ดูแลไป กินยา หาหมอนะ เอาก่อนนะ คนเก่ง นี่แหละ สามเณรใจสิงห์ สามเณรใจสู้ สามเณรผู้เป็นหล่อกรสมณะ เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในพระศาสนาในอนาคตต่อไป เป็นจังซี่นะ ต้องอดทน ต่อสู้ เข้มแข็ง ปฏิบัติ จนกว่าสิถึงเส้นชัยนั่นล่ะนะ สาธุ
ขึ้นรถเราไปเข้ารถ เดี๋ยวเราไปตั้งต้นเพื่อขนนเลยทางเข้าวัด ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรถ
ครับ ครับ